หาแนวกินแลงก่อนเนาะค่ะ เข้ากะดึกเนาะ ชีวิตประจำวันกะนี่ล่ะ หาแนวกินใส่ห่อข้าว ข้อยก็ได้แมง แพงอยู่เดะจ้ะเนี่ย อันนี้ 50 บาทพู้นเดะ แก้วเดียวมัน 20 บาทเนาะ แนมเบิ่งก็คือสิบ่อิ่ม ก็เลยเอานี่ล่ะ 50 บาท สามแก้ว 50 ดักแด้ก็ปนๆ กัน หลายอย่างอยู่ นี่ข้อยซิมเบิ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ ออกเค็มๆ <laughs> มันเค็มเนาะ มันใส่อิหยังล่ะ รสดี อันนี้ก็แม่นครีมเนาะ สิ้นเดือนทันได้ฮอดอยู่ บ่มีเงินใช้หยังก็ใช้ไปเนาะ สาวโรงงานซื่อๆ อันนี้ก็แม่นนม นมจืดเด้อจ้ะ มีประโยชน์ นี่ กุ้ง กุ้งฝอย 20 บาท มันก็เต้นยงๆ อยู่เด้ แต่ว่ามันก็มีสีขาว เพราะว่าสีขาว คือจั่งว่าแม่ค้าลาวเอาของเก่ากับของใหม่ใส่กัน 20 บาท โอ้ ประหยัด สมัยแต่กี้ก็กินซุปบักเขือ 10 บาท ข้าว 5 บาทเนาะ แต่มาอยู่ใหม่ๆ อันนี้ก็ผักเกษตร จักเขาเก็บมาแต่ไสล่ะค่ะ มันแฮ่งแซ่บ อันนี้ก็ซื้อเด้อค่ะ ผักเกษตร 10 บาท ข้อยกินเบิ่งแล้วหวานหวาน จักเขาใส่หยังบ่บุล่ะ เนี่ย 10 บาท ผักหอม สามกำ 10 อันนี้ก็ป่นปลา 35 พู้นเด้นี่จ้า บ่แม่นถูกๆ เด้นี่ 35 พู้นเด้นี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ของมันติดป่า มดหลาย มดขึ้น มดโลเล มดเบิดไป ก่อนไปหลายแล้ว มันก็ติดป่า มันก็อ่ำ มันนั่นเนาะ พุ้นน่ะ มด โอ้ แต่ว่ามันก็บ่กัดดอกจ้า แต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญเนาะ มันก็สร้างความรำคาญให้เฮา หลายคัก อันมดโลเล มดอิหยังนี่ เอาฟอยล์กวาดออกก็มาคือเก่า แมวตัวนี้ก็เป็นแมวหลงมาเลยจ้า แต่ว่ามันก็บ่เคยขี้ใส่เยี่ยวใส่ จักมันไปขี้ไปเยี่ยวไส ข้อยก็เลี้ยงมันนั่นล่ะ เลี้ยงเอา บักพริกน้อย ดินก็บ่มี สิไปรดต้นผักบุ้งปลูกไว้มื้อวานนี้ เอาไปเติมน้ำจักหน่อย อันข้อยมาเฮ็ดช่อง YouTube ก็มีแต่คนหัวขวนเนาะ <laughs> มีแต่คนหัวขวนข้อยผู้ใดก็ว่า โอ๊ย สิเฮ็ดไปหยัง มันก็เสียเวลา แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดบ่เสียกำลังใจดอกจ้า เขาเจ้าก็หัวขวน เขาเจ้าก็ว่าเฮ็ดก็บ่มีคนติดตามดอก บ่แม่นดาราพะนะ ก็บ่เป็นหยังนะจ้า ก็แล้วแต่คนสิว่า มันก็มักเฮ็ดเราก็เฮ็ดไป เอาไว้ท่าเบิ่งยามเราเฒ่าก็ได้เนาะ ก็ว่าเฮ็ดไปบ่มีคนติดตาม จักสิเฮ็ดไปหยังเสียเวลา จั่งซี้เขาเจ้าก็ว่าให้ คือว่าล่ะวะ บางคนเขาเจ้าก็หัวขวนข้อยเนาะ ข้อยก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ากำลังใจเราก็สร้างเองเนาะ อันไปซาคำคนก็ มันก็บ่ได้ประโยชน์อิหยังขึ้นมา ไปรด มันสิจักสิเกิดบ่บุ รอบสองแล้วที่ข้อยปลูก คันบ่เกิดคือ โอ้ ไปเอาวิชาคืน <laughs> แต่กี้ก็ปลูกแต่เป็นเด็กน้อย โอ้ ถ้าบ่เกิดคือสิอายคนเนาะ ซื้อในมันมาอย่างดี นี่ล่ะค่ะ โอ้ ยังดีเนาะ มีงานทำ เขาเจ้าก็บ่มีงานทำเนาะ ชีวิตสาวโรงงาน อันนี้ก็ต้นผักหวานปลูกไว้ นี่ก็หมากกระทกโลก พื้นที่มันก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า มันก็เป็นหอเพิ่นก็เก่าแล้ว จักสมัยใดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังดี มีหม้องให้เราปลูกนั่นปลูกนี่ ไปละจ้า บัดนี้สิไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานเนาะ สู้ๆ ต่อไปเด้อ คนขายแรงงานทั้งหลาย ข้อยก็เฮ็ดไปล่ะจ้า บ่แม่นช่องท่องเที่ยวหยังดอกเนาะ ช่องเรียลลิตี้ ชีวิตจริง ใช้ชีวิตไป บักพริกอันนี้มาโชว์ซื่อดอก บ่เป็นหมากจักเทื่อ ต้นบักพร้าวต้นหยังเขาเจ้าก็เอามาซำไว้ข้างห้องเนาะ จักเขาเจ้าสิเอาไปปลูกตอนใด บัดข้อยสิให้เบิ่งก้อยกุ้งปิดท้ายเด้บัดนี้ <laughs> เอาละมีหยังก็ใส่ๆไปเนาะจ้าสูตรนี้คือข้อยก็เฮ็ดมาแต่ใดใส่ๆส่ำนี้มันก็แม่นแซ่บเนาะ เนี่ยใส่จั่งซี้มันก็แซ่บ ใส่ปลาแดกพร้อมเด้สูตรข้อย เอาล่ะส่ำนี้แล้วเด้อพวกเจ้าก็ เบิ่งก้อยกุ้งข้อยโอ๊ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง พู้นนะมันยังเต้นออกจากกันถ้วยก็มี น้ำปลาบ่ใส่หลายจ้ะแต่บักนาวใส่เป็นหน่วยเลย บักนาวนี่ใส่เป็นหน่วยเลย เผ็ดแสบดาก ประหยัดเดะค่ะ อันนี้ก็20 บาท กินสองคนก็บ่เบิดสามคนก็บ่เบิด มันได้หลายเนาะว่าจ้ำเอา ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอม ซิม ตั่วพี่น้อง